สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันบรรยากาศใหม่ๆบ้าง <laughs> หาสตูดิโอใหม่
พบกันในรายการอาจารย์หม่า WorldWide นะคะ รายการที่จะทำให้ทุกท่านรู้จักอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็พบกันเป็นประจำทุกวันเพื่อที่จะรับฟังข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะ จากรายการนี้
อืม อืม ก็สรุปไปแล้วเรื่องกิจกรรมต่างๆนะ
ค่ะ
ทีนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ หลายคนรู้แล้ว บางคนยังไม่รู้
อืม
ก็คือที่อาคารเรียนใหม่ของเรานะ เสร็จแล้ว
ก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมชม
ส่วน ยังยังบางคนก็ยังไม่ได้ไปนะ เพราะว่าวันไหว้ครูนั้นน่ะเราก็ยก ห้องเคล็ด เป็นห้องเคล็ดสัญจร
ค่ะ
ไปไว้ที่รีสอร์ทของจุบ้านภูเขา ก็ให้ทุกท่านไปได้ช้อปปิ้งกัน ได้ซื้อเคล็ดนานๆมาเปลี่ยนแปลงหรือมาอัปเดตในแต่ละปีเนี่ยเราก็ไปซื้อเคล็ดกันเพิ่มเติม หรืออย่างเวลาดูรายการพวกเราแล้วมีเคล็ดบางอย่างน่าสนใจนะ อาจารย์สอนเพิ่มเติมก็ ไปหาซื้อหาชมกันได้นะครับ ทีนี้อาคารเรียนใหม่เนี่ยถ้าคนเคยไปนะครับที่อาคารเรียนเก่าเนี่ยมันก็จะย้ายมานิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือถ้าเข้ามาจากทางติวานนท์ปากเกร็ดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นซอยติวานนท์ปากเกร็ด สี่สิบแปด พอขับตรงเข้าไปปุ๊บจะเห็นอาคารหลังใหญ่ๆสีเขียว อยู่ทางซ้ายมือ เราก็เลี้ยวซ้ายเลย แล้วก็วนไป ก็จะเจออาคารฮวงจุ้ยจันหมานะครับ อยู่ทางขวามืออยู่ตรงโค้งพอดีเลย นะครับ เป็นตำแหน่งพิเศษนะ ตรงนั้นเป็นองศาพิเศษ
อืม ก็จะซ้ายก่อนถึงตัวอาคารก็ได้ หรือว่าหลังผ่านตัวอาคาร
อืม
หลังใหญ่นั้นมาแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นถนนที่เชื่อมวนรอบได้ค่ะ
ใช่ ใช่ เหมือนวงกลมนะ เหมือนแคปซูลนะนะ
อืม
แล้วก็หันหลังชนกัน
ค่ะ
แล้วอาคารเราก็วางตำแหน่ง อาจารย์ทำฮวงจุ้ยไว้เป็นพิเศษ เป็นฟ้าดินบรรจบ
อืม
เพราะว่าจะ
รับยุคเก้า
ใช่ ในยุคแปดพอมันหมดเวลาไปแล้วเนี่ยนะ ดีที่สุด ห่วงเวลาที่ดีที่สุดหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นในยุคเก้าเนี่ยก็คือบ้านหายากมากนะครับ ถึงจะเป็นบ้านในยุคก็ไม่ใช่บ้านที่ดีที่สุด
หมายถึงเป็นบ้านประจำยุคเนี่ยหมายถึงข้างหลังอิงทิศใต้หันหน้าไปหาทิศเหนือ
อ่า อ่า
ก็ยังไม่ใช่บ้านที่ดีที่สุดนะคะ
ใช่นะ
เพราะว่าตำแหน่งดวงดาวหรือว่าพลังภายในพื้นที่เนี่ยไม่เป็นมงคล ไม่มีคู่ดาวมงคลเหลืออยู่เลยอืม
ใช่ นะจากเจ็ดมหาโจรชิงทรัพย์เนี่ย จะถูกชิงทรัพย์ซะเอง
อืม หรือว่าเป็นดาวแปด
นะ เออ
คู่เป็นดาวที่เป็นคู่ชิงทรัพย์นะคะ แต่ว่า ถ้าบ้านใดที่เป็นบ้านดาวเหินชัยภูมิชัยภูมิเอื้ออำนวย หรือว่าเป็นชัยภูมิที่ท่านอาจารย์ไปเลือกให้แล้วนะคะ แล้วก็สร้างบ้านในยุคแปดได้ตำแหน่งดาวพิเศษไปแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่า
อ่า ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล
เพราะว่าตราบใดที่ชัยภูมิยังอยู่ พลังนั้นก็ยังคงจะเป็นความเป็นมงคลอยู่เพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พลังอาจจะ drop ลงไปเล็กน้อยแต่ตามปกติเนี่ยท่านอาจารย์ก็จะวางเคล็ดแก้ทุกสิ่งให้แล้วนะคะ
อ่าก็ อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล
ดูให้แล้วแหละนะ เออ ว่ามันสามารถสู้ได้หรือมันข้ามยุคได้
ค่ะ
แต่ทางที่ดีก็คือ ถ้าบ้านไหนยังไม่ได้เชิญก็เชิญท่านอาจารย์ไปตรวจอีกสักครั้งหนึ่ง
สำหรับปรับวางและทำทุกสิ่งทุกอย่างใหม่นะคะ
อ่า
ในเพื่อที่จะรับในยุคเก้า เพราะว่า
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ วันเวลาที่ผันผ่านไปเนี่ย
อืม
เคล็ดก็จะคงเดิมตลอดไปก็ไม่ได้ เพราะว่าการทำฮวงจุ้ยในยุคเก้าก็ย่อมต้องต่างกับในยุคแปดนะคะ เนื่องจาก
อ่า
ยุคแปดนั้นเป็นยุคธาตุดิน เป็นยุคแห่งความมั่งคั่ง แล้วก็หมายความว่าพลังของดาวเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นธาตุที่มีความนิ่งมากกว่า แต่ส่วนยุคเก้าเนี่ยเป็น
อ่า
เป็นพลังของธาตุไฟแล้วล่ะ
ใช่แล้วก็
เพราะฉะนั้นผันผวนมากกว่าเยอะนะคะ
มากกว่าแล้วก็ตัวขั้วของพลังอีกนะ
อืม
อาจารย์ก็บอกว่ามันอยู่ในช่วงเวลาที่มันไม่เสถียรมันก็จะมีการแกว่งเพราะฉะนั้นการแก้ไขหรือการเตรียมตัวเนี่ยมันก็จะต้องมีมากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยสำหรับคนที่มีแซกีนะก็สบายใจได้คุณก็อยู่แคล้วคลาดปลอดภัยไปแล้วเพราะว่าคุณมีต้นทุนพลังชีวิตที่ที่แข็งแกร่งนะครับมันก็จะสู้
ค่ะ
ในยุคที่กำลังจะเข้ามาถึงได้ดีขึ้นนะ
ก็นี่ล่าสุดนะคะ ไฟระเบิดไปแล้วสองลูกนะคะในอินโดนีเซียลูกหนึ่ง
อืม
แล้วก็ที่ใน ในญี่ปุ่นอีกลูกหนึ่งนะคะ
อืม
ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าอยู่ๆอากาศก็ร้อนขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็
อืม
ภัยพิบัติที่มาจากทั้ง ทั้งไฟแล้วก็ทั้งดินนะคะ
แผ่นดินไหว
จะไปด้วยกันเลยนะอืม
ภูเขาไฟระเบิด แล้วก็อาจารย์เตือนไว้สำหรับลูกศิษย์เอฟ
ค่ะ
ซี ต่างๆนะครับก็จะเป็นภัยเกี่ยวกับน้ำไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยหรือภัยแล้งเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ค่ะ
นี่อย่างท่านอาจารย์ก็เตรียมตัวขุดบ่อน้ำสวรรค์ไว้ให้เรียบร้อยละที่รีสอร์ทของชื่อบ้านภูเขา
ใช่ ก็ที่สำคัญที่สุดนะ แหล่งน้ำ
อืม
อืมน้ำสะอาดที่มีดื่ม
อืมเผื่อ
แล้วก็วิกฤตการณ์อาหารขาดแคลนก็มาแน่นอนนะคะ
ใช่ เออ นะเพราะว่าสภาวะอากาศผิดปกติ
แล้วก็ ถูกต้องก็คิดดูว่าในกลางชิบูย่า
อืม อืม
หิมะตกนะ เมื่อคืนประหลาดไหม
เออ นะ นั่นแหละก็มีเรื่องแปลกๆให้เยอะเลยนะครับก็แต่ว่าพวกเราก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าท่านอาจารย์ได้เตือนและได้บอกพวกเราไว้อาจารย์บอกแล้วนะอย่าอย่าตื่นตระหนกนะให้ตระหนักไว้ว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่อย่าตระหนกมัน
อืม ค่ะ
รู้แล้วก็เตรียมตัวป้องกันไว้
อืม
ทีนี้อาคารเรียนเสร็จแล้วเปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียกว่าทดลองลองไฟ ก็จะมีการทดลองสภาพ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะห้องบรรยากาศในห้องเรียนอุ่นเครื่องสักเล็กน้อยก่อนจะถึงคิวเชิญให้อาจารย์ไปสอนจริงๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เดี๋ยวจะประมาณช่วง ปลายเดือนนะครับกลางเดือนกุมภาถึงปลายเดือนนี่นะครับ เราจะเลือกเอาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์สักวันหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะเป็นสองวันเลย ท่านอาจารย์ก็มอบหมายให้ป๋าก้อยก็ไปจัดสอนเขาเรียกมินิคอร์สสำหรับ ฮวงจุ้ยเร่งรัดนะครับอาจจะเป็นเรื่องของดาวเหิน
อืม ค่ะ
บ้างเล็กน้อยแล้วก็แต่ที่สำคัญที่จะต้องสอนแน่นอนก็คือการย้ายเคล็ดประจำปี
อืม
หรือการปรับปรุงย้ายเคล็ดของปีนี้นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยดาวกลางบ้านเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากดาวห้าเป็นดาวสี่
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งในการย้ายเคล็ดต่างๆนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นอัปมงคลเอ่ยกระตุ้นมงคลเอ่ยนะ ตำแหน่งไหนควรระวังตำแหน่งไหนควรจัดการเนี่ยเราก็จะกำลังเรียบเรียงแล้วก็เตรียมการสอนไว้ให้นะครับ ก็คงจะอีกวันนี้ก็เกือบกลางเดือนแล้วแหละคงจะประมาณนี้ช่วงปลายเดือนนะครับหลังจากเราเสร็จภารกิจทั้งหมดแล้ว จะประกาศทาง Facebook ให้ทุกท่านทราบนะว่าจะมีการเปิดเรียน เวลาเปิดเรียนก็จะเอาประมาณเหมือนที่ท่านอาจารย์สอนเลย ก็คืออ่าประมาณบ่ายโมงกว่าๆไปแล้วเนี่ยทานอาหารอะไรกันเสร็จแล้วแล้วก็
บ่ายสองโมง
ไปเจอกันที่โรงเรียนนะครับเดี๋ยวรอเช็คสภาพความพร้อมของเครื่องเสียง ของไฟของสถานที่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้เริ่ม ลงมือสอนนะติดตามได้ทาง Facebook ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าประชาสัมพันธ์ให้ทราบอย่างแน่นอน
ก็ยังเหมาะสำหรับ ลูกศิษย์ใหม่ๆนะคะเผื่อว่าไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ
อ่า
ทำไมฮวงจุ้ยต้องใช้เคล็ดด้วยแล้วก็
อืม
เวลาจะใช้เคล็ดก็จะได้รู้ว่าความหมายของแต่ละอย่างเนี่ยเราวางเพื่ออะไรนะคะแล้วเราก็จะได้เข้าใจด้วยว่าสาเหตุที่ ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์จำเป็นต้องใช้เคล็ดเนี่ยเพราะอะไรนะคะก็มีเหตุผลนะมีหลักการ
อืม อืม อืมอืม
อืม
อันนี้ก็ไปเรียนกันได้นะครับเดี๋ยวประกาศให้ทราบอีกอัน ส่วนเรื่องเรียนอีกเรื่องหนึ่งเช่นกันนะครับในวันเสาร์นะเสาร์หน้านะครับเสาร์ที่จะถึงเนี่ยครับวันเสาร์ที่สิบแปดมั้งถ้าจะไม่ผิด
อืม
น่าจะเสาร์ที่ดูปฏิทินนิดนึง นะครับคืนวันศุกร์จะเป็นคืน
สิบเจ็ด
แรม อ่าคืนวันศุกร์จะเป็นคืนแรมสิบสองค่ำนะครับ
ก็ฝึกวิชา
เราก็จะมีฝึกวิชากันในคืนวันที่สิบเจ็ด วันศุกร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ค่ะ
ถ้าเป็นเลิกยามก็เป็นแรมสิบสองค่ำนะครับคืนนั้นจะมีการฝึกวิชามหายาอิสาสายะนะครับทั้งดื่มน้ำมนต์ทั้งอาบน้ำมนต์แล้วก็มียาครู
อืม
อะไรนะ เยอะจัดลืมเลย จินตามจินดามณีนะมหาจินดามณีที่ท่านอาจารย์ทำพิธีพิเศษให้มอบให้อีกคนละหนึ่งเม็ดนะครับ
จินดามณี
ก็ไปฝึกวิชากันในคืนนั้นนะครับส่วนรุ่งขึ้นนะครับเป็นวันที่สิบแปดเสาร์ที่สิบแปดนะครับ ก็ ห่างหายมานานก็จะจัดเป็นฮวงจุ้ยสัญจรนะครับ ก็ให้แขกโดยทั่วๆไปที่ไปฝึกวิชานะ ได้มีโอกาสเรียนเพราะว่ามันเป็นวันหยุดวันเสาร์เนาะเราก็ไปเรียนฮวงจุ้ยสัญจรกันเก้าโมงเช้าถึงประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ ส่วนถ้าสนใจ
ลงชื่อได้ที่
อ่าลงชื่อที่ที่เดี๋ยว
ไลน์ ไอ ดีตามโพสต์แล้วกันนะคะอืม
ไลน์ ไอดี ตามโพสต์อ่าเดี๋ยวเราจะแปะไว้ในลิงก์ให้นะครับตอนนี้รู้ก่อนว่าจะเอาโพสต์ใครนะครับแต่ส่วน
หนึ่งไลน์หนึ่ง ไอ ดี ได้สองสิทธิ์นะคะเขียนชื่อมาให้ชัดเจน
อ่า อ่าแต่ส่วนใหญ่ที่ไปฝึกวิชานั้นก็ได้สิทธิ์อยู่แล้วแต่คุณต้องแจ้งไปก่อนนะครับนิดนึงเพราะว่า
อืม จะได้จัดรถจัดอะไรได้ถูกนะคะ
เออบางครั้งป๋าให้สิทธิ์ให้สิทธิ์ง่ายๆเกินไปสำหรับคนฝึกวิชาเนี่ย
อ๋อไม่มีคนสนใจไม่
ไม่ใช่ไม่สนใจ
อ๋ออยากมาก็มา
อยากมาก็มาอยากหายไปก็หายไปอะไรเงี้ยบางทีเราเห็นว่าเฮ้ยไปฝึกวิชาเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าคนมาเรียนต่อน้อยเงี้ยมันก็ไปขัดขวางคนที่เขาอยากจะเรียนเราก็ไม่รับคนนอกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตอนนี้เราก็รับคนนอกด้วยแล้วก็คนที่ฝึกวิชาด้วยเพียงแต่ว่าแจ้งเขานิดหนึ่งว่าเฮ้ยจะเรียนฮวงจุ้ยสัญจรด้วยเขาจะได้ booking ไว้ก่อนว่ามีคนเรียนเท่าไหร่ เราก็จะพาไปดูนะที่น่าสนใจก็มีตำแหน่งพิเศษที่ท่านอาจารย์เปิดพื้นที่ใหม่ เป็นการเชื่อมพลังของยุคแปดกับยุคเก้าให้พวกเราได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจ ในชัยภูมิมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือฮวงจุ้ยสัญจรเอ้ยอ่าเขาเรียกอะไรนะ
ฮวงจุ้ยสัญจร
ฮวงจุ้ยสัญจรในวันเสาร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์ ส่วนเรื่องประชาสัมพันธ์หมดแล้วทีนี้เราพูดถึงเรื่องดาวเหินเรื่องอะไรกันมากก็มี อยากจะมาสอนหรือว่าให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องดาวเหินสักเล็กน้อย
ตำราเก่าแก่ดั้งเดิมที่ท่านอาจารย์เขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เป็นเรื่องของการกระตุ้นดาวเหินประจำปีในบ้านทิศต่างๆ
อืม
เพราะว่าทั้งหมดมีแปดบ้านและแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันเวลาเวลาดาวเหินประจำปีเข้ามา
อืม
เช่นดาวเหินหมายเลขสี่เข้ามานะคะ
อืม
ก็ลองมาดูกันว่าในบ้านแต่ละหลัง ควรจะวางอะไรเพื่อที่จะเสริมพลังแล้วก็กระตุ้นโชคลาภได้ด้วยนะคะแล้วแต่อ่ะ
อืม อืม
เริ่มตั้งแต่บ้านที่อิงทิศเหนือ
อ่าบ้านที่อิงที่เหนือนะครับ
คำว่าอิงทิศเหนือหมายถึงว่าหลังบ้านเป็นทิศเหนือ
อ่า
หน้าบ้านหันไปทิศใต้นะคะ
ครับ
ไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นเหนือหนึ่งสองสามนะคะ
อ่าเหนืออะไรก็ได้
เหนือทุกเหนือ
ครับ
<laughs> ค่ะอ่ะเรียกกันว่าบ้านคันนะคะ
อืม
อืมจ้ะ เพราะฉะนั้นเอาอย่างแรกเลยนะคะ
อืม
ในทิศใต้
อืม
ในทิศใต้เนี่ยดาวจะไม่เป็นมงคลเท่าไหร่นะคะเป็นดาวขัดแย้ง
อืม
เพราะฉะนั้นควรจะ อา อาจจะถ้าเกิดว่าเป็นตำแหน่งประตูหรือเป็นตำแหน่งห้องนอนอยู่เนี่ยอาจจะทำให้ เกิดความเจ็บป่วยขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นให้แก้เคล็ดด้วยการวางน้ำเต้าสตะโลหะ
อืม อืม
สี่ลูก
อืม
เสริมพลังไปเลยนะคะ เสริมพลังเพื่อเพื่อเพื่อเป็นดาวสุขภาพไปเลยนะคะ หรือจะวางฉีเหมินก็ได้
อืม อืม
คาดว่าจะต้องเป็นอันเนี้ยอาจารย์เนี่ยไม่ได้เขียนไว้ว่าฉีเหมินนูนหรือฉีเหมินเว้าแต่ถ้าเกิดว่า
น่าจะเป็น นูน
ค่ะก็น่าจะเป็นนูนเพราะว่า ดาวรวมกันแล้วไม่เป็นมงคล
ดาว ใช่ดาวประจำปีคือดาวหมายเลขแปดนั่นสถิตณตำแหน่งนี้ก็เป็นดาวที่
นะคะ อืม ใช่
เกิดความมั่งคั่งด้วยก็จะขยายพลังของแปดออกไป
ใช่ ถูกต้อง แต่ว่าดาวพื้นที่ของบ้านเนี่ยเป็นดาวห้านะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็มีความขัดแย้งกันอยู่บ้างนะคะอืม
อืม
เอาล่ะ ในทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
อืม
จัดว่าเป็นตำแหน่งมงคลเพราะว่าเป็นดาวหมายเลขหนึ่งเข้ามาในพื้นที่นะคะ
อืม อ่านี่คือตัวอย่างนะเป็นน้ำจิ้มเฉยๆนะครับ ไม่อยาก อ่านให้หมดเดี๋ยวจะได้ใจนะเราก็ไปดูหาดูกันได้สำหรับคนที่สนใจนะนี่หนังสือเป็นคู่มือนะครับในเกี่ยวกับเรื่องดาวเหิน
ศาสตร์ลับเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยการกระตุ้นดาวเหินประจำปีนะคะ มีครบทั้ง แปดบ้านและก็มีครบทั้งเก้าดาวนะคะสำหรับใครที่อยู่ไกลนะ
อ่า อ่า
แนะนำว่ามีไว้เป็นคู่มือเนี่ยจะดีมาก
ใช่ทีนี้มีคู่มือแล้วอยากจะเพิ่มเติมนะความรู้ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเปิดห้องเรียนก็ไปเรียนเพิ่มเติมคุณจะได้เข้าใจ
ค่ะ
ในหลักการใช้ดาวเหินเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับมันมีหลายวิธีมีหลายเวอร์ชันแล้วก็ถ้าคุณยิ่งเข้าใจมากก็ยิ่งแก้ไขได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวในตอนหน้าเราจะมาเพิ่มเติมในเรื่องของทิศอื่นๆให้ฟังแล้วกัน
อืม
แต่ว่าจะไม่รู้จะไปจนถึงครบทุกแปดบ้านหรือเปล่านะก็เอาที่มันสำคัญสำคัญให้แล้วกัน
อืม ค่ะ
ไปติดตามชมกัน
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ